ผมอยากให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐเนี่ยทุกๆท่านเลยที่กระทำผิดทำการคอร์รัปชันนะครับโดนโทษประหารแบบพลเอกรังสีพูดนะครับอยากให้โดนโทษประหารเลย หนักที่สุดนะนอกนั้นก็จำคุกตลอดชีวิตนะครับ พี่บีมเรียกผมหน่อยไม่ครับ นอนแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบใช่เหรอบ้าอ๋อนอนในโรงพยาบาลเรือนจำมั้ง สิ่งน่าเสียใจที่สุดคือคนอย่างเราเราได้แต่ก้มหน้าพูด ดูพวกมันทำในสิ่งไม่เห็นหัวเราใช่ครับ ผมบอกเลยถ้าเลือกตั้งครั้งนี้โมฆะเราจะออกมาเนปาลกันครับ เราไม่ทนแล้วครับ เพราะว่าต่อให้ไม่เนปาลเนี่ยแม่งก็กดหัวเราอย่างนี้ครับวันก่อนเนี่ยมีคนที่ขับแอปพลิเคชันพวก Grab Bolt อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่งมาหาผมส่วนตัวเอ้ยไม่ให้ วินมอเตอร์ไซค์ส่งมาหาผมส่วนตัว ส่งมาในข้อความนะครับบอกพี่บีมครับผมเดือดร้อนมากการวิ่งวินมอเตอร์ไซค์ปัจจุบันนี้หาลูกค้าได้ยากมาก และโดนเบียดเบียนในเรื่องของแอปพลิเคชันของนายทุนแอปใหญ่ๆพวกนั้น ทำให้การหารายได้ผมยาก ผมซื้อเสื้อวินมากว่าจะได้เสื้อวินมาก็ต้องใช้เงินเกือบแสน แถมต้องหักเงินนู่นนี่นั่น จ่ายค่า หัวหน้าวินเพื่อไปจ่ายตำรวจจราจรอีก เขาบอกว่า ผมอยากจะตีแผ่เรื่องนี้แต่ผมเป็นประชาชนที่เสียงเล็ก ผมเลยขออนุญาตฝากบอกพี่บีมเพื่อให้พูดแทน ประชาชนผู้เดือดร้อนหรือชาววินมอเตอร์ไซค์ครับ ตรงนี้ครับผมก็เห็นใจมาก